บุกโกดัง3บริษัทเพชรยนต์เจอรถเก๋งผ่อน 3,000 ก็มีราคาแสนกว่าบาทก็มีราคา 50,000 ก็มีราคาแสนหนึ่งก็มีนะครับ City Civic Vios Altis นะครับแจ๊สนะครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้นะคันนี้แสนกว่าบาทนะครับ City แสนกว่าบาทผ่อน 3,000 ก็มีนะครับรถรุ่นอื่นๆก็มีนะคลิปเดียวคลิปนี้คลิปเดียวดูครบจบนะครับไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเรามาบุกโกดัง3เจอรถสวยๆราคาประหยัดดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่สนใจรถมือสองคุณภาพเกรด A ราคาประหยัดที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย68แยก1มีนบุรีโซนนี้นะครับเขาเรียกว่าโซนโกดัง3บริษัทเพชรยนต์นะรถแต่ละคันเนี่ยอาจจะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับหรือยังปรับสภาพไม่เสร็จนะเหลือเล็กๆน้อยๆเช่นถอดเบาะไปหนุนปีกเบาะอะไรแบบนี้นะครับก็จะมาอยู่ที่โซนนี้นะครับหรือบางคันนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วแต่สาขาหนึ่งเนี่ยที่มันจำกัดเนาะ โซนอยู่ปากซอยนะครับที่มันจำกัดนะก็จะมีบางคันนะครับที่นำมาจอดโซนนี้นะครับรอเอาไปจอดข้างหน้านะครับหลายๆคันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นรถโซนโปรโมชั่นย้ำราคาเริ่มต้นแค่แสนกว่าบาทนะครับผ่อนสัก 3,000 อะไรแบบนี้นะใครอยากได้นะครับคลิปนี้ผมมีให้พี่ๆดูนะครับแล้วก็จะมีพวกเก๋งอัปเดตใหม่นะครับหรือกระบะนะครับเข้ามาใหม่ๆนะเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีให้ครบใครอยากได้รถมือสองนะทุก segment ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งราคาประหยัดรถเก๋งราคาถูกนะหรือรถเก๋งเข้ามาใหม่นะครับอย่างแบบรถครอบครัวนะหรือราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูโกดัง3บริษัทเพชรยนต์ดูช่องเดียวดูคลิปนี้คลิปเดียวครบจบจะพยายามให้ดูทุกคันนะครับมีอยู่ประมาณสัก100 คันนะตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับใครอยากได้นี่ครับHonda City นะครับ Honda City คันนี้ลงล้อแม็กเท่ๆมาให้แล้วนะ City สวยเลยนะครับเปลี่ยนตรงโลโก้นะเป็นสีแดงแบบนี้ทะเบียน7112คันนี้นะครับราคา 349,000 เป็นตัว SV เป็นตัวท็อปนะครับเลขไมล์ 120,000 ปี 14.15 นะครับ 300,000 เท่าไหร่ 340,000 นะ 349,000 นะครับ349ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 นะผ่อนประมาณสัก 6,000 นะครับใครอยากได้นะ City นะครับ 1.5 ไมล์ประมาณ 120,000 ตัวท็อปนะครับลงล้อแม็กให้แล้วเท่ๆแบบนี้ปี 14.15 นะครับผ่อน 6,000 นะเริ่มต้นประมาณ 5,900 อะไรแบบนี้นะครับใครอยากได้ ทักมา 065-951-3374 จะพาไปเร็วๆหน่อยนะเพราะรถมีให้เลือกหลายคันตะกี้ City ใช่ไหมเรามาดู Civic บ้าง Civic นะครับ Civic คันนี้ FB นะครับ 279,000 279 จบสดผมให้ราคานี้เลยนะครับเป็น 1.8 รุ่น E ปี 14 นะครับไม่ต้องบอกกันนะคันตะกี้กับคันนี้คันไหนคุ้มกว่ากันนะครับเป็นผมผมก็จะเลือกคันนี้นะครับ Civic ขับเท่กว่านะสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสเปคเดิมๆนะสเปคเดิมๆของเขาล้อแม็กเท่ๆแบบนี้17 นิ้วนะครับไฟตัดหมอกมีให้แล้วคันนี้ 279,000 เองนะครับ คุณได้ขับ Civic นะครับเท่ๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างนะครับ body ด้านข้างนะ แล้วก็ด้านหลังกันบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะ วันนี้ตอนนี้7โมงกว่านะครับ มันยังไม่เปิดนะครับรถนะครับรถยังไม่ได้ปลดล็อก เดี๋ยวเราดู body ภายนอกกันก่อนนะ สวยเลยคันนี้ 279,000 ถ้าผ่อนก็อยู่ประมาณสักปี 14 นะ ปี 14 1.8 รุ่น E 207,000 ก็ผ่อนมาสัก 5,000 นะ ผ่อน 5,000 คุณได้ขับ Civic อะนะครับ ขับไปรับสาวนี่บอกเลยว่าไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับ โดยเขาเรียกว่า ศักดิ์ศรีความเป็น Civic นะครับ ขับไปไหนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะ สนใจก็ทักมาได้นะครับ คันนี้รถสวยน่าใช้นะอ่ะมาดูคันไหนกันต่อดีอ่ะดู Vios ไหม Vios ไหมผมมี Vios นะครับ หลายคันนะ ราคาเริ่มต้น190,000นะครับสำหรับ Vios รู้สึกคันนั้นจะเป็นสีดำ สีดำตัว 1.5 รุ่น J นะคันนั้น190,000อ่ะคันนี้กันบ้าง 4163 เดี๋ยวขอดูสคบหน่อย คันนี้นะครับรถโปรโมชั่นนะครับ ราคา คันนี้เป็นปีอะไรเดี๋ยวเช็คก่อนนะปี 12 ปี 12 นะครับ Vios 1.5 รุ่น E ปี 12 ลงล้อแม็กอะไรต่างๆให้แล้ว 229,000 นะครับ ผ่อนมาตั้ง 4,000 กว่าบาท ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ ปี 12 เลขไมล์ประมาณ100,000นะครับ ใครอยากได้ Vios นะโฉมประมาณนี้นะ บอกเลยว่ายอดนิยมอันดับต้นๆนะครับ หรืออยากได้เป็น อัลติส นะครับ อัลติส โฉมแบบนี้สีแบบนี้ผมมีให้เลือกเยอะเลย 1.6 รุ่น G ปี 18 ปี 19 นะครับ ราคาเริ่มต้น 349,000 นะครับ แต่คันนี้รู้สึกว่าไมล์130,000นะ 1.6 รุ่น G เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเดิมๆดิบๆแบบนี้เลขไมล์130,000นะครับ ราคา 400,000 กับอีก 9,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 กว่าๆนะครับผ่อนไม่แพงนะครับผ่อนไม่แพง ประมาณ 6,900 ประมาณนี้นะครับดูคันต่อๆไปดีกว่าไหมนี่เซียนต้านะครับเซียนต้าเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่เป็นตัว V ตัวนี้เป็นตัว G นะ 1.5 รุ่น G เซียนต้าใช้เครื่องยนต์ Dual VDI นะครับ เครื่องเดียวกับ Vios 469,000 ปี 19 นะครับ คันนี้เลขไมล์101,000ไมล์101,000นะครับ469 นะครับ 1.5 รุ่น G นะครับ ประตูสไลด์ด้านทั้งสองฝั่งแต่เป็นไฟฟ้าเนี่ย ด้านฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามคนขับนะครับอ่ะ7ที่นั่งนะครับ ยอดนิยมอันดับต้นๆมาดูคันต่อไป 7530 นะครับ 7530 คันนี้ 419 เลขไมล์101,000ถ้าไมล์ประมาณเนี้ยเรามีเยอะนะ ไมล์ประมาณ100,000 102,000นะครับ101,000เนี่ยครับ ราคาจะ 419 นะ 1.6 รุ่น G นะครับ ปี 18 ปี 18.19 ประมาณนี้นะ ถ้าเป็น 19 ราคาเริ่มต้นจะ 419 เหมือนกัน แต่ไมล์จะประมาณ150,000 140,000นะครับอ่ะใครอยากดูรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ก็ พิมพ์ข้างล่างนะครับ บอกว่า อยากดูกระบะรีโวหรืออยากดู วีออสโฉมปี 19 แบบนี้นะครับ ผมก็จะ ถ่ายเดี่ยวให้พี่ดูเลยนะครับอ่ะถ้าเป็นสเปคแบบนี้นะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid รุ่น High รุ่น Entry นะ เข้ามาใหม่ปี 19 ปี 20 นะครับ ราคาเริ่มต้น 339 ไมล์ประมาณสัก 80,000 นะครับ ใครอยากได้ Vios รุ่น Mid รุ่น High รุ่น Entry นะ เข้ามาเยอะเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางปลอดศูนย์ของเราคันรถเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะ อย่างรุ่น High เนี่ยตัวท็อปสุดป้ายแดงออกมา 750,000นะครับ 760,000ประมาณนี้นะเราขายเริ่มต้นแค่ 389 นะรถแค่ 4 ปีราคาลงมา 50%นะครับ เอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้า 359 ก็จะผ่อนอยู่ถ้า 389 นะครับ ก็จะผ่อนประมาณสัก6,600นะ ผ่อน 6,600 คุ้มนะครับ แบบไม่ต้องดาวนะ อันนี้เราพูดถึงผ่อน 7 ปีไม่ต้องดาว 6,600นะครับ สีขาวมีสีบลอนด์มีนะครับ ใครสนใจคันไหนก็โทรหาผม 065 951 3374 4307 คันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้ปี 19 เลขไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์110,000 ปี 19 นะครับ ไม่ใช่ 19 ต้นปีนะ 19 รถผลิตอ่ะกลางปีนะครับ จดก็ประมาณเดือน 7 อะไรแบบนี้นะครับ ใครอยากได้นะ อัลติสโฉมนี้แล้วเป็นปี 19 นะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะ 0659513374 คันนี้ผ่อน 7,400 ตลอดสัญญานะครับ นี่ Vios นะตัว High นะ สังเกตตัว High ล้อจะเป็นแบบนี้ ล้อจะเป็น 5 แฉกแบบนี้นะครับ ตัว High ฟังก์ชันครบกล้องถอยจอ touch screen นะครับ คันนี้ 399 ไมล์90,000 ปี 19.20 นะครับ Vios 1.5 รุ่น High ท็อปสุดนะครับ ตัว High ท็อปสุดแบบนี้กล้องถอยมีจอ touch screen มีเบาะหนังสีแดงมีนะครับ push start ให้แล้วนะครับไมล์90,000 ปี 19 นะครับ ก็ผ่อนประมาณสัก 6,800นะครับ399,000 ผ่อน 6,800 ตลอดสัญญาเอามาดูคันนี้กันบ้างหลุดจองมา เมื่อวานนี้เพิ่ง จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ขออภัยลูกค้ามีติดแบบ คือรถอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่ได้บอกนะครับอ่ะคันนี้ 6601 นะเดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนเป็นกทมให้ 439,000 นะครับ 1.2 สปอร์ต ปี 22.23 ไมล์ 20,000 ยาริสนะครับ 439,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอน คันนี้ก็จะผ่อนประมาณสัก 7,400 ตลอดสัญญา ผ่อน 7,400 คุณได้รถปี 22.23 อ่ะ ไมล์ 20,000 มันคุณได้ป้ายแดงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะ ถูกกว่าป้ายแดงก็เกือบประมาณ 200,000นะครับ ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 คุ้มค่าคุ้มราคาไปใช้งานต่อได้นะครับใครสนใจก็ผ่อน 7,400 ตลอดสัญญานะ แบบไม่ต้องดาวนะครับ เดินมาตัวเปล่านะครับ กับบัตรประชาชนนะ คุณออกรถคันนี้ได้เลยผ่อน 7,400 นะคันนี้กันบ้าง400,000กับอีก 9,000 เลขไมล์130,000นะครับ 1.6 รุ่น G นะครับ อัลติส 1.6 รุ่น G ปี 18 400,000กับอีก 9,000 ผ่อน 6,900 นะครับไมล์130,000สนใจทักไลน์ได้ หรืออยากได้เป็นสีแบบนี้นะ ผมยังมีอีกหลายคันนะสีแบบนี้นี่ สีเทาดำนะครับ สีเทาดำแบบนี้นะครับ ไมล์ประมาณ120,000 419,000ฟรีดาวผ่อน 7,100นะเป็นปี 18.19 นะครับยังมีอยู่นะ รู้สึกเข้ามา 3 คันติดจองรอปล่อยไป 2 แล้วนะ เหลือคันสุดท้ายนะครับ ไมล์120,000อ่ะแอคคอร์ดไหม ขยับขึ้นมาหน่อย 599,000 แอคคอร์ด 2.0 EL นะครับ ปี 17 ปลายปีจด19 นะครับ ไมล์150,000นะ599 นะครับ599,000ผ่อนสัก8,000กว่าบาท Accord ก็มีนะยาริสคันนี้ไหม3692เดี๋ยวขอไปดูสคบก่อนนะครับรู้สึกว่าสปอร์ตพรีเมียมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวขึ้นราคาให้ขึ้นเลขไมล์ให้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ใส่สคบเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้มุมขวานะครับสัญญาเดี๋ยวขึ้นให้มาเรามาดูรถโซนโปรโมชั่น ใครกำลังรอรถเก๋งราคาถูกนะแสนกว่าบาทนะครับพามาดูแล้วนี่ ทะเบียน 4790 169,000 บาทนะครับนี่ Civic ขออภัย City สีดำ ปี 12.13 นะครับ 1.5 รุ่น V นะครับติด LPG ให้แล้วนะครับผ่อน 3,000 บาทตลอดสัญญา ย้ำผ่อน 3,000 นิดๆนะครับตลอดสัญญานะครับ 169,000 ซื้อสดได้นะผมให้ราคานี้เลยนะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับติด LPG ให้แล้วนะครับแต่ติด L เนี่ยจะรับจัดแค่บางไฟแนนซ์นะครับอาจจะไม่ใช่ไฟแนนซ์หลักนะครับอาจจะเป็นไฟแนนซ์รองดอกเบี้ยขยับนิดหน่อยนะผ่อน 3,000 กว่าบาทนะครับคุณได้รถนะขับไปรับส่งลูกนะขับไปทำงาน LPG ติดให้แล้วไม่ต้องไปติดเองอีก 20,000 กว่าบาทนะครับและเพิ่งไปต่อนะครับเพิ่งไปต่อตัว LPG มานะครับคุณใช้งานได้อีก1ปีเต็มนะครับอย่างแน่นอนนะครับ169,000 บาทโคตรคุ้มนะครับนี่ล้อมงล้อแม็กภายในเบาะหนังให้แล้วนะมีล้อแม็กแบบนี้ให้ด้วยสวยน่าใช้นะครับกำเงินมา169,000นะรับกลับบ้านขับกลับได้เลยปรับสภาพให้พร้อมใช้มีกล้องนะครับมีเซ็นเซอร์ให้แล้วสวยน่าใช้นะครับสนใจโทร 065-951-3374 มา ใครอยากได้ตะกี้เรา LPG ใช่ไหมใครอยากได้เป็น CNG เดิมแท้โรงงานบ้างครับคันนี้นะครับ อัลติส 1.6 รุ่น eCNG เดิมแท้โรงงานไมล์ 130,000 ปี 18 นะครับใช้งานถังแก๊สเนี่ยได้อีก 15 ปีนะครับถังแก๊สหมดปี 81 นะครับอันนี้มันปี 67 นะครับใช้งานได้อีก 14 ปี 15 ปีประมาณนี้นะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับปี 18 1.6 รุ่น eCNG ไมล์ 130,000 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 คุ้มนะอันนี้คุ้มนะครับเป็นรถเช่าปลดระวางนะครับของบริษัทของหน่วยงานนะครับ นี่ นะครับมีใบพวกต่อทะเบียนการ์ดมาอะไรเงี้ยครับอันนี้นี่นะครับตรวจสอบใบหมดอายุอะไรต่างๆนะครับมีอุปกรณ์พวกเขาเรียกว่า มีใบรับรองขออภัยเขาไปตรวจมาแล้วหมดแล้วนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ CNG เดิมแท้โรงงานนะครับเวลาเติมนะเราดึงสลักเติมน้ำมันใช่ไหมตรงเนี้ยนะครับ มันมีเติมแก๊สกับเติมน้ำมันนะแยกกันเลยไม่ต้องแบบไปติดเองแล้วต้องไปเปิดฝากระโปรงหน้าอะไรอย่างนี้มันไม่สะดวกนะแบบนี้มีให้แล้วนะครับมาดูคันต่อไปเก๋งโปรโมชั่นนะครับ Honda City 1.5 รุ่น V สีดำคันนี้สวยน่าใช้ไมล์ 70,000 นะปี 17 ไมล์ 70,000 349,000 ใครเอาคันนี้เดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีมูลค่า 20,000 บาทนะครับใครสนใจก็ทักได้ 065-951-3374 นะครับ Honda City ไมล์น้อยไมล์ 70,000 นี่ใครสาวก City นะ 300,000 กว่าบาทมาซื้อเงินสดผมก็ขายนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะจัดไฟแนนซ์รู้สึกว่าผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับสนใจโทรผ่อน 6,000 อ่ะ ผ่อน 6,000 คุณได้ไมล์70,000นะ349นะครับหรือนะใครเอาคันนี้นะผมให้ประกันเครื่องเกียร์อีก2ปีนะครับอยากขายนะคันนี้นะครับ Honda Civic Honda City สีดำนะครับ SV นะสุดสวยๆเลยสนใจโทร 0659513374 นะครับถ้าเป็น Altis นะครับมีให้เลือกอีกเยอะเลยมาเดี๋ยวไปดู นี่ City Hatchback ไหม499 ปี 21 ไมล์50,000 SV นะครับตัวท็อป 5670 นะครับไมล์50,000 ปี 21 นะครับป้ายแดงออกมา 700,000 นะตอนนี้นะครับป้ายแดงออกมา 700,000 นะตอนนี้ 499,000 ไมล์50,000 สีเทานะสีเทาสีนี้หายากนะครับแล้วก็คนนิยมนะครับชุดตรงชุดแต่งมีให้แล้วสนใจโทร 0659513374 มาผมยังมี Vios อีกนะคันนี้ Vios คันนี้289เหรอ อ่ะถ้า289 ปี 13.14 ไมล์100,000นะ 1.5 รุ่น J ผมขายให้279เอาสคบ289ใช่ไหมผมลดให้เหลือ279สีขาวราคาพิเศษนะสนใจโทร 0659513374 นะครับมาดูอีกโฉม Gen 3 นะก่อน minor change นะอีกคันสีแดงคันนี้สีแดงนะครับคันนี้2ผมก็ให้279เหมือนกันปี 13.14 ไมล์160,000 1.5 รุ่น E นะครับสนใจก็โทรหาผมได้นะ 0659513374 Camry ปี0ปี04ปี2004นะครับคันนี้ 2.0 รุ่น E นะครับ Camry 120,000ใช่ไหมสคบผมขาย100,000เอาใครเอามาทักมารับกลับไปเลยขายสภาพนี้เลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับมี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ปีหนึ่งเอาสคบ120,000ผมให้100,000จบมารับกลับบ้านไปเลยนะโทร 0659513374 ให้พิเศษนะครับให้พิเศษเลยอ่ะมาดูคันไหนอีกนะคันต่อไปนะ พี่ๆท่านไหนนะสนใจรถรุ่นไหนแบบไหนนะทักไลน์มันอ่ะคันนี้319เองนะครับปี17นะครับ Vios 1.5 รุ่น E นะครับ319นะผ่อน 5,000 นะผ่อน 5,000 หน่อยๆนะครับนี่ปาเจโร่อะไรต่างๆมีนะปาเจโร่นะครับสนใจรุ่นอ่ะมาดูอินโนวาดีกว่าอินโนวาดำเฮ้ยอินโนวาดำสวยๆแบบนี้นะครับรู้สึกจะ649เปล่านายปรับราคาให้นะคันนี้เป็น 2.8 นะครับเป็นดีเซล639ครับ639ปี18ไมล์160,000นะครับตัว 2.8 รุ่น G นะครับ 2.8 รุ่น G นะครับอินโนวารถครอบครัว MPV นะครับสวยน่าใช้แน่นอนนะครับ7ที่นั่งนะครับแล้วเป็น7ที่นั่งที่นั่งสบายนะมันนั่งไม่ชันเข่านะครับเหมือนกับพวก Fortuner นะเป็น7ที่นั่งที่แบบว่าขนของได้เยอะนะฮะแล้วก็สไตล์แบบ MPV นะครับใครอยากได้นะ Innova นะคิสตันนะครับ 2.8 รุ่น G นะครับ7ที่นั่งสวยน่าใช้กล้องถอยจอและสกรีนมีให้ครบเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้นะ639ปี18นะครับปี18 639หาสนใจก็โทร 0659513374 3ห่วงค่ะนะผมขาย 50,000 50,000 บาทรับกลับไปเลยนะครับอ่ะสนใจรุ่นไหนแบบไหนอีกนะครับ ก็ทักมาได้อ่ะคันนี้คันนี้คันนี้ อินโนวาเหมือนกันตะกี้อินโนวาสี่ปีใหม่เนาะอันนี้ปี12นะครับ329จบ เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ยไมล์90,000ไมล์80,000 2.0 รุ่น G นะครับ อันนี้ยังเป็นเบนซินอยู่นะตะกี้เป็นดีเซลนะ อันนี้เป็นเบนซินนะครับ 329นะครับ จบนะ รับกลับไปเลยนะ ไมล์9ไมล์85,000นะครับ ปี12นะครับอ่ะนี่โอ้โหสวยจัดเลยนะครับ สวยจัดเลยนะ สีขาวนะครับยาริสสีขาวสปอร์ตนะครับ ปี22ไมล์30,000 439ผ่อน7,400ตลอดสัญญา สวยๆเลยแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ อันนี้ Vios Vios ตัวน่าจะ Mid นะ ตัว Mid Vios ตัว Mid 369 ไมล์90,000ตัว Mid ปี19นะครับ369ไมล์90,000นะเพชรยนต์ก็มีนะคันนี้ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะ6,200ประมาณนี้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ก็สามารถทักไลน์หาผมได้นะ ถ้าเป็นพวก CRV อ่ะ ผมก็มีนะ CRV เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก300,000ปลายนะ379 389นะปี3ปี4มีทั้งขับ2ขับ4นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรถรุ่นไหนแบบไหนนะครับ สามารถทักไลน์หาผมได้ ID PEK 152หรือโทร 0659513374 นะครับ มีรถกลุ่มโปรโมชั่น มีรถให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้ 400กว่าคันนะ ไอ้นี้แค่100คันนะครับ แค่เป็นโซนแบบโกดัง3อ่ะนะ ที่สาขา1นะ ขับออกไป 200 เมตรนะครับ ผมมีรถวางนั้นอีกเกือบ 300 คันนะครับ มีให้เลือกเยอะที่สุดนะ มาที่เดียวครบจบ รถตู้มี VIP นะครับ รถตู้มีเป็นแบบนี้นะ ราคาเริ่มต้นนะ6ปลายนะ6ปลายนะ ปี 16 17 อะไรแบบนี้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้นะครับ โทร 0659513374 วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ